ผมน้ำหนัก71ครับพี่สไปซ์ ผมจริงๆผมอยากประมาณ68นะพี่ จริงๆผม68ผมน่าจะดีสุดเพราะ71บางทีแบบ แต่ผมไม่ค่อยได้ฟิตเนสหลังพุงเริ่มออกพี่
โอ้แต่พี่นิกกี้ผอมลงนะไอ้ว่า
หึ
ไอ้
ก็ผอมลงเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนมัน77น้อยเมื่อก่อนมัน76 77
อ๋อ อ๋อค่ะแต่อยากลงมาอีก
แต่มันไม่ค่อยฟิตอะหลังๆไม่ค่อยได้ฟิตเนส
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวต้องกลับมาฟิตร่างกายละ ตอนนี้เลิกเที่ยวผับ2 อาทิตย์ครับ เมาโรซ่าเกินนะครับ
พี่แต่ เดี๋ยวรถตามเป้าโอ้โห
คลิปวันนี้มีพุงย้อย ใช่พี่ผมต้องมีพุงนิดนึงพี่ไม่ได้เกรงใจบางวัดไง
อายุยังเกณฑ์หุ่นหมีเหรอจริงเหรอ
เป็นผู้ชายต้องมีท้องน้อยพี่ ผู้ชายต้องมีท้องน้อยนิดนึงมีท้องน้อยมีข้างท้องให้ผู้หญิงดึงเล่นหน่อย
อ่า แต่ถ้าแบบ firm แบบ firm อย่างเดียวไม่มีแบบ นี่เลยแบบพี่นะพี่ไอ้ว่าจะดูน่ากลัวแบบน่ากลัวเลยอะ ถึงแบบ
เอาเหรอแต่ก็เท่นะพี่ว่า
แต่ต้องแบบมีแบบนิดนิดที่ไม่ใช่แบบ lean จ๋าไอ้ว่านะมีพุง
อ๋อน้อยก็ไม่ได้ชอบลีนจ๋าใช่ป่ะเหมือนพี่อะพี่ก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงลีนจ๋าก็ชอบผู้หญิงแบบมีพุงหน่อย
อ่า
ๆแต่เมื่อก่อนน้องไอ้ลีนจ๋าเนี่ยพี่จำได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่ละ
เออ
มันไม่มีความสุขเมื่อก่อนมีที่มันเขาเรียกว่ามันเครียดกับการกิน
มันกินอะไรมันก็ไอ้นั่นนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขอแค่แบบอย่าแบบ เพลเลยก็พอนะพี่ว่า
ใช่ใช่แค่แบบเออแบบพอไอ้นี่ได้แต่ว่าถ้าแบบลีนเกินก็แบบไม่ไหวตอนนี้กินชา
แต่หน้าอ้วนขึ้นมาพี่อะ
สำหรับไอ้ไม่นะคะเพราะไอ้อะไม่ ตั้งแต่ปีใหม่มาก็จะเจอพี่นิกกี้ไม่เยอะแต่ว่า ก็รู้สึกว่าพี่นิกกี้ไม่อ้วนขึ้น คนนี้คน
อืม
ใช่แต่ว่าตัวเล็กหมายถึงว่าแบบ ส่วนร่างกายอะ ดูไม่อ้วนเลยใช่ค่ะ
เอาเหรอ เออเดี๋ยวจะวิ่งสักครึ่งชั่วโมงมาคุยเล่นกับน้องไอ้นะ
สักเท่าไหร่นะคะชั่วโมงเหรอคะ
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อตกใจได้ว่าสักชั่วโมง โหดมาก
โอ้โหชั่วโมงไม่ไหวแล้ว นี่ก็เดินไปเรื่อยๆแต่ระหว่างเดินเมื่อกี้สั่งไอ้นี่มากินนะโยเกิร์ต
โอเคแค่ยก
สั่ง LINE MAN กิน
กำลังจะถามเลยว่าพี่นิกกี้กินข้าวหรือยัง
ระดับความหวาน กินไปมื้อเดียววันนี้ทั้งวันอ่ะกินมื้อเดียว
อ่า
กินมื้อเดียวแล้วก็แวะซื้อนี่ไงหมูเด้งจะมาต้ม กินกับน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็แต่ว่าก่อนต้มหมูเด้งอ่ะต้มใส่ให้ไนล่าแล้ววิ่งไปชั่งน้ำหนักพอ71ปุ๊บโอเคเก็บหมูเด้งเข้า ตู้เย็นเลย นี่ครับ
แต่เหมือนหมูเด้งมันมีส่วนผสมของแป้งไหมคะพี่นิกกี้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าจะไหมว่าหมูเด้งมันมีส่วนผสมของ
ก็จะมีนิดหน่อยมั้งเป็นแป้งมันมั้ง
ใช่สุดยอดกินมื้อเดียวใช่พี่นิกกี้กินข้าวน้อยแบบ
โอ้ไม่ได้สุดยอดพี่สไปซ์ผมก็อยากกินเยอะพี่แต่ว่าผมแบบ ถ่ายหกฉากกันแล้วผมซัดไปมื้อเดียวแบบ เยอะมากอะ
อ๋อ
พอเยอะก็โอเคพอก่อนละ
แต่ถ้าเป็นมื้อเย็นอะไอเคยกินข้าวกับพี่นิกกี้พี่นิกกี้จะกินน้อย
เออ น้อยเดี๋ยวพี่ต้องไปเรียนทำนี่แหละอยากไปเรียนทำลูกชิ้นด้วยอยากทำลูกชิ้นขาย
ลูกชิ้น
ผมน่าจะขายดีนะลูกชิ้นนะเพราะมันแบบ ทำดีๆอะแล้วก็แพ็คส่งละ
ใช่ค่ะแล้วมันเก็บไปด้วยได้ด้วย
ลูกชิ้นอะแต่ว่าต้องไปทำดีๆนะ
แล้วมัน
ต้องไปทำให้
ที่ไหน
อร่อยนะ เดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนเดี๋ยวไปคิดสูตรเอง ผมอยากทำลูกชิ้นอยากทำ เนื้อนรก FC มีเนื้อสวรรค์ใช่ไหมผมอยากทำเนื้อนรกแต่ผมต้องไปเรียนก่อนเออให้น้องน้องไอหาคอร์สให้ดีกว่า ไอ้นั่นอะ คอร์สที่น้องไอเคยส่งมา
ใช่ใช่ประมาณแต่มันเรียนประมาณเดือน 3อะค่ะ
เออนั่นแหละไปเรียนก่อน
แต่ยังไม่ชัวร์เลยพี่นิกกี้ว่าการที่เราไปเรียนจะได้ประโยชน์อะไรไหมอะหรือว่าเราต้องไปเรียนจากคนแบบไอ้นี่จริง
ก็อยากไปเรียนหลักสูตรแบบ โรงแรมด้วยจริงจังสักอันหนึ่งแล้วก็เป็นบ้านๆสักอันหนึ่งเอามาผสมไง
ๆมันจะได้แบบนี้นี่พูดนะ
อืม
ค่ะ
เอามาผสมเป็นลูกชิ้นปีศาจ แต่เดี๋ยวผมจะลดความเป็นปีศาจหน่อยละ FC แป๊บนึงก่อน ปีศาจไม่ไหวแล้วปีศาจเพลีย ทำน้ำซุป ทำน้ำซุป น้ำซุปชาบูน้ำซุปชาบู เนื้อนรกใช่เนื้อ นรก FC ผมบอกแล้วลูกชิ้นก็อยากทำ
ตอนนี้โปรเจกต์เยอะ โปรเจกต์แบบว่ามีหลายอย่างเลยที่อยากทำ
ไม่ผมอยากทำไงเพราะว่า ไอ้นี่ไงจะได้เป็นแบบเหมือนพี่ถ้าเกิดอยู่เฉยๆมันจะแบบว่าแพ้ใจตัวเองหน่อย เหมือนที่พี่บอกว่าพี่ไป สมมติพี่ไปอยู่ในห้างอะถ้าพี่นั่งเฉยๆพี่ก็ต้องช้อปปิ้ง
อ่าอ่าค่ะ
ที่ไปอังกฤษอะพี่ก็ต้องหาอะไรทำที่พี่ไม่ว่างอะที่ไปไลฟ์ TikTok ก็ฆ่าเวลาได้แล้วก็ไปอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำในห้าง คือแบบพ่ายแพ้ต่อใจตัวเองอะ FC ผมเป็นคนพ่ายแพ้ต่อ แพ้ใจตัวเองตลอดอะห้ามไม่ได้ถ้าอยู่นิ่งๆอะ
บางทีทำงานเหนื่อยๆไงพี่นิกกี้แล้วก็บางทีก็อยากจะช็อปอยากจะอะไรเงี้ย
เห็นไหม FC บอกมันตลกดีเนื้อตลก
ตรงคอนเซปต์ไง
อืม เดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนนะครับ FC จะได้เพราะว่าถ้าเกิดไปรับมาผมก็ไม่อยากทำไงผมอยากแบบว่าคิดสูตรเองทำเองอะ แต่เดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์พี่แอมขายก่อนเนื้อผัดโอ้โหโคตรอร่อย หืมเดี๋ยวผมจะมานั่งกินโชว์แบบกินที่เหงื่อออกเลยแบบ เอาเนื้อมาวางข้าวร้อนๆแล้วก็แบบน้ำลายไหลแหละแล้วก็น้ำปลาราดแดกซะ อร่อยจัด
แล้วพี่นิกกี้สั่งทุกรอบจริงๆ ต้องเป็นยังไงก็ต้องไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็ตามจะต้องมีเมนูนี้อยู่
ผมกินทุก เนื้อผัดพริก เนื้อนรกแบบเผ็ดๆใช่มันมีเนื้อสวรรค์แล้วใช่ไหมล่ะผมก็จะไปทำเนื้อนรก แต่ต้องไปคิดสูตรก่อนแบบอุ่นกินกับข้าวเหนียวอะไรเงี้ยแต่แบบเผ็ดๆโอ้ยเฮียสะใจว่ะลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นนรก หืม
ค่ะผมสองกล่องวันเดียวโอ้โห
ไข่สองกล่องคนเดียว
พี่สไปซ์ค่ะ
โอ้พี่สบายสุดยอดพี่อร่อยจริง เดี๋ยวเดินอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวไอวิ่งละคุยกับน้องไอก่อน
อ๋อก็คือเดิน
ทำบาร์ด้วยไหม
ไปวิ่งต่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
หึ
เดินก่อน
วิ่งต่อ
อ่าวิ่งวิ่งคือไม่ได้วิ่งลู่ใช่ไหมคะพี่นิกกี้วิ่งวิ่ง
ไม่ได้วิ่งลู่ลงไงเนี่ยวิ่งในหมู่บ้านเนี่ยวิ่งฟังเพลงไปเรื่อย
โอ้แล้วอากาศดีด้วยอากาศแบบกำลัง
ๆโหอากาศดีมาก
ใช่ค่ะ
เนื้อผัดพริกแกงใช่ อยากทำเป็นซีเดี๋ยวผมอยากทำเป็นเสือผัดพริกแกงแต่ว่าเป็นแบบเนื้อเสืออีสานนะที่แบบมีมันด้วยเอาไปย่างก่อนผัดพริกแกงต้องคิดสูตรก่อนไป
โอ้โห
หิว
หิว อยากกินแล้ว เปิดพรุ่งนี้เลยครับอื้อหือ แกงใต้
ได้พี่สไปซ์พี่ต้องอุดหนุนนะพี่แต่เดี๋ยวผมอะจะไปเรียน ไม่ตอนแรกผมจะไปเรียนทำอาหารที่ภูเก็ตด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวทำอยากเปิดร้านอาหารใต้ผสมอีสานผสมกันอะ ชอบกินอะ
พูดสกลิ่นหอมได้กลิ่นหอม
พี่สไมลิ่งผมลงเรือนิกกี้ท็อปแล้ว น่าจะพากันหนักทั้งคู่อะพี่สไมลิ่งนิกกี้ท็อปอะ น่าจะยุยงกันนะพี่
หิวเลย
ใช่ครับแต่สลับขายเสื้อกับขายของกินนะครับ FC แต่ต้องไปแบบเรียนก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดแบบ ไม่อร่อยเดี๋ยวเขาจะมาโพสต์ด่ากัน
อ่า
เสื้อรอ5 ปีเลยเหรอ
แสดงว่าน่าจะ
ทริปภูเก็ตอาจจะไม่ได้ไปแล้ว FC ผมเหนื่อยมากเลยผมขอพักก่อนแป๊บ เพราะว่าผมจะพักการปาร์ตี้อะ
เปิดเดี๋ยวไปรอชิมอ่า
ขายหมูไหมครับบางไม่กินหมูทำเนื้อพี่ทำเนื้อนรกด้วยพี่หมูนรกเนื้อนรกแต่ไก่นรกอาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ชอบกินไก่ เพราะว่า ขายไป FC ก็รู้ว่าขี้โม้
อ่าค่ะ
ถ่ายหนังอีกไหมเดี๋ยวถ่ายหนังครับวันที่22หรือ23นี่แหละ
22กำลัง 22ค่ะ22
22หน่อย อยากเห็นลูกพี่ก๊อฟจัง ลูกพี่ก๊อฟคือใครพี่ outing บริษัทปีนี้ไปไหนครับ พยายามจะขายเสื้อให้ดีจะได้ไปเที่ยว ต่างจังหวัดครั้งหนึ่งกับต่างประเทศครั้งหนึ่งครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนอะ ยังไม่รู้เลยเพราะเพิ่งไปมาเมื่อเดือนที่แล้วเองพี่
ไม่ค่ะเพิ่งต้นปีไงเลยยังไม่นี่ ต้องกลับไปวันนี้
ทำแกงไตปลาขายเหรอ จริงๆแกงไตปลามีสูตรทวดนะอร่อยมากเลยแต่ทวดเขาไม่ใส่ผักเลยอ่ะมีแต่น้ำแกงอ่ะ
อ๋อ
กับใส่ปลาสบะย่างแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์
แกงไตปลาใส่เม็ดมะม่วงด้วยเหรอคะ
เออเป็นสูตรเขาอะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ปลาสบะย่าง อร่อย
อ๋อเหรอใส่เหรอคะอืม
โกบอยยังอยู่นะครับ โกบอยขายพระนะครับ
บ้านผมใส่
แต่เดี๋ยวน้องไอ้ต้องพาพี่ไปเรียนทำไอ้นี่หน่อยนะเนื้อกับลูกชิ้นนะช่วยเตือนนะ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวใกล้
ไปหาสูตรทำลูกชิ้นกันเนาะ
ๆได้ค่ะแต่ลูกชิ้นก็น่าจะ
อืม
work นะพี่นิกกี้เพราะว่ามัน
แบบไปเพราะลูกชิ้นมันส่งได้ไง
ใช่ แล้วถ้า
ใช่ปะล่ะไปแบบ
ได้แบบ
ให้เขาเอาไปลวกกับไปทอดอะไรเงี้ย
อยากกินไตปลาแห้งที่มั่นใจความสะอาด
ทริปต่างประเทศไป UA น่าสน UA คืออะไรพี่อาหรับอิมิเรตส์ครับ ที่ไหนครับ ที่ไหนพี่ UA
ใช่ค่ะ
อ๋ออินเดียก็อยากไปใช่อินเดียเดี๋ยวบอกน้องไอ้แล้วจะไป พี่ลูกพี่ปีนี้ต้องไปอินเดีย ให้ได้ เนาะ
ค่ะ
ไปยูเครนครับพี่ไปก่อนไหมพี่ พี่ไปก่อนแล้วรีวิวให้ผมฟังนะพี่นะ ใช่ผมก็อยากไปอยู่ไอ้ย่านคนรวยกับคนจนที่อินเดีย เดี๋ยวผมจะเสียสละไปย่านคนรวยเองแล้วก็ให้ ไอ้หินไปย่าน คนลำบาก
อ๋ออุดหนุนลูกชิ้น
ลาวก็น่าเที่ยวพี่ ลาวเนี่ยมีอยู่เมืองหนึ่งน่าไปมาก พ่อผมเคยบอก
อืม
อยากไปเลยอ่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวจะไปเลยหน่อย ไปบ้านพี่ซาบิดาก่อนครับตอนแรกจะได้คิวพี่ซาบิดาแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
แต่พี่ปิดถ่ายหนังเนาะ
ใช่ขอคิวใหม่ไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอว่ายังไง
น้องไอ้เนาะ เดี๋ยวขอคิวใหม่ไปแล้วนะครับ พี่ซาบิดาใน TikTok คนแบบชอบเยอะมากเลย แต่หน้าเหมือนคุณอาชาดานะ
ใช่ค่ะ
หน้าเหมือนกันเลยอะตัวสูงด้วย
ลาวน่าสนใจมากอืมลาวก็น่าไป
อืม ไปประจวบครับรีสอร์ทฟรีรีสอร์ทใครรีสอร์ทพี่สไมลิ่งเหรอ
ใช่พี่สมายลิงอยู่ประจวบ
อ๋อพี่สมอลลิงเอ้ยไม่พี่สมอลลิง พี่สไมลิ่งมีรีสอร์ทแล้วพี่
ใช่ไหมคะพี่สมายมีรีสอร์ทใช่ไหมคะ เด็กเด็กตัวเล็กๆอืมไม่มีครับเอ้า
จีนก็น่าไปครับจีนตอนแรกก็นี่แหละอยากพาทีมงานไปเซี่ยงไฮ้แต่จริงญี่ปุ่นน่าจะ work สุดแล้วจริงแล้ว
ใช่พี่นิกกี้เอาว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่าจะ work สุด
แต่เซี่ยงไฮ้ก็อยากไป
เซี่ยงไฮ้อาจจะแบบ ไม่ได้ไปไม่ได้แบบ
คนน้อยจังค่ะโอ้ยนี่ คนเยอะแล้วพี่ปกติคนดู40คนเองพี่มอร์นิ่ง อย่าโลภมากพี่1,000เยอะแล้ว1,000เนี่ยมีคนมานั่งดู1,000คนเนี่ยโอ้โหเยอะแล้วพี่
ใช่เยอะมากๆนะพันคนนั่งดูเราอ่ะ โอ้
เยอะเลยพี่1,000คนอ่ะ อย่าโลภมากอย่าโลภมาก
พี่นิกกี้เคยไปโคเปนหรือยังคะ
ฮะ
โคเปนเฮเกนเคยไปหรือยัง
โค อ๋อเคยไปโคเปนเฮเกนไปกับพี่พุทธเมื่อก่อนเหรอ
สวยไหมคะ
ก็สวยนะน้องไอแต่ว่าพี่จริงๆแบบ มันก็สวยแวบแรกอ่ะเหมือนแบบนอร์เวย์พี่ก็เคยไป ดูไอเนี่ยฟยอร์ดอ่ะฟยอร์ดมันเป็นแบบธารน้ำแข็งใช่ป่ะตอนล่องเรือ
อ่า ค่ะ
ตอนเห็นฟยอร์ดก้อนแรกก็ดีใจอ่ะ สักพักโอ้โหเฮียฟยอร์ดเป็นพันก้อนเลย เฉยๆละ
ก็เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่มันเห็นแวบอะไรแวบแรกอะมันก็จะแบบตื่นเต้นไง
อ่าอ่าอ่า
ร้านก๋วยเตี๋ยว ไปดูพี่โดใช่อยากไปซาอุเออน้องไออยากไปซาอุด้วยพี่ช่วยเตือนหน่อยสิ
ได้ค่ะ อ๋อพี่หิน พี่หินถึงออฟฟิศยัง
ซาอุดิอาระเบีย เฮ้ยหินกูไม่เจอมึง เนาะ
ใช่ค่ะ พี่
ไอ้หินมึงหายไปไหนอ่ะ
อาทิตย์นี้ถ่าย
ไม่เจอเลยอ่ะ
เลย เพิ่งถึงครับ ทริปรอบโลกกำลังกลับมา อ๋อหินไม่ได้อู้งานพี่แต่หินไปทำงาน หินไปถ่ายงาน
หินไปถ่าย ถ่ายให้โกป่ะ
ใช่ใช่ค่ะอาทิตย์นี้ถ่ายทั้งอาทิตย์เลย
เออ ไอ้หินแล้วน้องยังได้พระฟรีอยู่ป่ะ ยังได้พระฟรีไหมหิน
พี่เดี๋ยวออกไปหรอ <laughs> อย่าหาพิมพ์ได้ค่ะพี่เต็มห้องแล้วอือหือ
ไอ้หินแต่มึงขโมยกล้องกูไปอ่ะเดี๋ยวกูต้องคุยเรื่องนี้กับมึงหน่อยนะ โผล่ไปทุกทีเอากล้องไปหมดบริษัททุกที
จริงจริงเอาไปก่อนอุ่นใจ ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งพี่ยิน
มือมันก็มีสองมือมึงเอากล้องไปสามตัวทำไมวะ
แล้วมีคนถ่ายสองคนเอากล้องไปสับ
เออมีคนถ่ายสองคนมึงให้พระช่วยถ่ายเหรอกล้องหนึ่ง
พายินดูมือว่าง
อืม ได้น้องไอซ์เดี๋ยวพี่ไปวิ่งอีก20 นาที
ได้ค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะเจอกันค่ะ
ได้ฝากขายเสื้อด้วยนะจ๊ะน้องไอซ์จ๋า
พี่นิกกี้
อ้าวพี่นิกกี้ติดบ่นจริงๆติดบ่นก็ บ่นกูพอกูติดอย่างอื่นก็ เอาไง
ทำตัว
ให้กูติดอะไร
ทำตัวไม่ถูก
กูพูดก็หาว่าติดบ่นกูอยู่กับผู้หญิงก็หาว่าติดเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย โอ้ย
ทำตัวไม่ถูก
เอออย่าเยอะ อะไรก็ตามที่แม่กู ยังไม่ถามมันไม่ต้องยุ่ง ใช่ไหมจ๊ะน้องไอซ์
ใช่ค่ะ โอ้โหหินหินติดเลยอ่ะหินหนักเลยอ่ะ
อะไรนะ
หินผมหินบอกว่าผมก็ติดครับ หินบอก
โอ้ติดจริง เอ้ยเขาแซวเล่นผมก็แซวเล่นทำไมอ่ะผมก็แซวเล่นทำไมก็บอกว่าอย่าเยอะไงเข้าใจป่ะอย่าเยอะไอ้นี่แซวเล่นนะเนี่ยอย่าเยอะ เข้าใจไหมจ๊ะ โอ้ยไอปีศาจหัวกล้วยอันนี้กวนส้นตีน
อ้าวเหรอ
จำได้ไอ้หิน มันด่ามึงเนี่ย
โอ้โห
ไอ้หินมันด่ามึงอะ
เขาอยู่ไหน
มันด่ากูด้วยกูจำชื่อได้ มันด่ากูด้วยหิน
เรียบร้อย
กูจำชื่อได้หินอ้าวยังอยู่ปะเนี่ย
ไปกดไปละ
ไอ้หินกูจำชื่อมันได้ ไอ้นี่กูติดรูปไว้ข้างหน้าร้านว่าห้ามเข้าร้านกู
อืม ไอ้นี่ไปละค่ะพี่ลีเรียบร้อยละ แต่มันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะที่เป็นแบบเนี้ย
มี
อ่า
อ๋อไปปั่นในช่องยูดิงด้วยเหรอ
ใช่
ก็ยูดิงเขาโดนปั่นจนเขาไปตั้ง account ใหม่
อืม ผมมีให้เขา ผมมีให้ติดไงเขาเลยอิจฉาหินดี
ไปปั่นจนผู้หญิงต้องตั้ง account ใหม่เก่งจริง แนะนำนะพี่แนะนำนะพี่ใครเฟี้ยวอะไลฟ์เองแล้วไปจีบเองเลยผู้หญิงอะ
อืม
แนะนำพี่ไลฟ์เองแล้วชอบใครนะพี่พี่ไปจีบเองเลย จำได้จำได้ไอหัวกล้วยจำได้
ไอ้เคยได้ยินชื่ออยู่วันนี้เขาก็บอกอยู่ค่ะว่าคนนี้แหละ
จำได้จำได้อันนี้พี่จำได้เห็นแวบ
แสดงว่าประจำประจำ
ๆที่เดี๋ยวเดินถึงปากซอยเดี๋ยววิ่งจริงๆละ
โหแต่ถ้าวิ่งตอน4 ทุ่มกว่าจะหลับจริงๆก็น่าจะดึกนะคะพี่นิกกี้
ไม่เพราะว่าสั่งไอ้นี่มาสั่งโยเกิร์ต
โอ้ย แล้วยังมาไม่ถึงเหรอ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าพรุ่งนี้ถ่าย6ฉาก นี่พี่สไปซ์เป็นไงพรีเซนเตอร์เดมอนเมสจัดการละพี่สไปซ์
<laughs>
น้ำหนักเท่าไหร่กล้ามแน่นนะไม่น่าใช่นะพี่ดูคลิปบางมัดดิ พุงผมย้อยเลยนะ <laughs> น่าเกลียดมาก เห็นพุงตัวเองแล้วพุงย้อยมาก
นี่แต่รู้พี่หล่อทุกคลิปเลยนะนี่ บอสมา
โอ้โห ไม่แต่คลิปบางมัดเหมือนนมพี่แหลมว่ะน้องไอ้ ไม่น่าเกลียดเลยอ่ะ เหมือนนมพี่แหลมว่ะเหมือนไม่ค่อยฟิตอ่ะ
อ่าพี่จะกลับมาฟิตนะนี่พี่เริ่ม
มาแล้ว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 ไอ้ที่มึงแบนมันแค่2 นาทีมันมีเน็ต มันมี Wi-Fi นะมึงเดี๋ยวนี้
อ๋อ
Wi-Fi มันไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนนะ
โอ้จริง
เมื่อก่อน Wi-Fi มันยังแพงนะเน็ตสมัยก่อนน่ะ
ต้องเติมต้องเสียเงิน
ไอ้ต่อ แต่เดี๋ยวนี้มันเหมาได้นะเดือนนึงกี่บาทอ่ะ มันไม่แพงมาเล่นได้
จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณครับพี่ไอซ์
เราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยัง หัวกล้วย
ส่วนใหญ่คนเขาก็อยู่แต่ในแอคหลุมแหละไอ้ว่านะพี่
หึ
ส่วนใหญ่ก็เขาก็เก่งแค่ในแบบแอคหลุมอะพี่ตัวจริงเขาก็ไม่มีใครแบบ มาอย่างนี้
รัน ไลฟ์พี่นิกกี้มีแต่ชายล้วนของจริงไม่ก็มีน้องนี่ไง น้องแก้วไงน้องแก้ว น้องแก้วน้องตอนนี้น้องคือ ผู้หญิง
หนึ่งเดียว
5%นะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะน้อยมากผู้หญิงก็จะมีแบบไม่กี่คนสามสี่คนในพี่นี่น่ะ
จริงเหรอ ในไลฟ์อะนะ
ว่า ที่คอมเมนต์อยู่อะก็จะมีแบบพี่ๆประจำที่เป็นผู้หญิงไม่กี่คน หนึ่งฟอง
รอ มีที่จำได้มีใครมั่งที่จำคือพี่ไอซ์สวนทุเรียน
ใช่ค่ะแล้วก็มีพี่แก้ว ใช่
พี่แก้ว
ใช่มีพี่แก้ว
แล้วพี่ต้นส้มยังไม่มาพี่ต้นส้ม
ใช่ค่ะมีพี่ต้นส้มแล้วก็พี่ปุ๊อีกคนหนึ่ง ถึงน้อยตรงนี้ใช่
พี่ปุ๊
แต่เหมือนพี่สาวไม่อยู่อะ
ใครนะ
พี่สาวมีพี่สาวอีกคนหนึ่งเป็นพี่ผู้หญิงอีกคน อ่ะ
พี่เสาชื่อเหมือนแม่พี่เลย
อ่าพี่สาวอยู่อ๋อโอเค พี่มิลิ เป็นผู้หญิงที่อายุ24ที่รอไลฟ์ทุกวันนะคะใช่พี่มิลิ โอ้ขอบคุณค่ะ
ป้าสงวนนะครับ
<laughs>
แล้วน้องไอไลฟ์ถึงกี่โมงอะ
ไม่รู้เลยค่ะแต่น่าจะอีกสักแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงค่ะพี่นิกกี้ รอทุกวันเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เออวันลิศแล้วเดี๋ยววันศุกร์พี่นัดนุ่นถ่ายนะเดี๋ยวพี่บอกละ
แต่พี่ยังไม่ได้บอกเวลาใช่ไหมคะเพราะว่าไอ้นัด
เออยังไม่ได้บอกเวลาเลย
ได้ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
น้องไอเขาบอกว่าพี่วรวิทย์บอกบล็อกคนผิดป่ะ
พี่ไอซ์ค่ะพี่ไอซ์ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อพี่ไอเป็นแอดมินให้เหรอ
ใช่ค่ะพี่ไอซ์เป็นแอดมินให้ค่ะ อ๋อโดนไปด้วยเหรอคะ
เอากล้องไหมครับ ไอ้ที่นี่กูจริงจังนะเนี่ยมึงเอากล้องมาจริงๆนะ ทำเป็นเล่นนะเนี่ยจริงจังนะเนี่ย
พี่โดนไปสองรอบ
มันไม่มีกล้องถ่ายนะมึง
พี่โดนไปสองรอบขอโทษครับสองรอบ
กูนั่งสัมภาษณ์บิมเนี่ย แทบไปใช้ GoPro นะวันนั้นอะ
เดี๋ยวตั้งไว้ให้ครับชายิน
พอระวัง PM 2.5
หินกลับมารับโทษ บอส
จะให้ถ่ายกับจีนวยเหรอ
<laughs>
ได้น้องไอเดี๋ยวพี่ไปวิ่งเล่นละ
ได้ค่ะพี่นิกกี้เจอกันนะคะพี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
ได้จ้าน้องไอ FC ครับสวัสดีครับ
หน่อยมาก
บ๊ายบายนะครับ